สวัสดีค่ะท่าไหว้พระอาทิตย์นะคะเป็นท่าไหว้พระอาทิตย์ที่สมบูรณ์แบบนะคะหนึ่งรอบจะมีสิบหกท่านะคะเขาบอกว่าให้ฝึกนะอย่างน้อยทุกวันให้ฝึกประมาณวันละเก้ารอบหรือวันละยี่สิบเจ็ดรอบก็ได้นะคะก็มันจะ cover ทั้งหมดแล้วกับสิบหกท่านะคะแล้วในวันนี้นะคะก็เราก็อยากให้มีความทรงจำว่าเราได้ลงวิดีโอในท่าไหว้พระอาทิตย์นะคะกับในสถานการณ์โควิดนะคะขออนุญาตเล่นใส่แมสไปด้วยนะคะนะคะค่ะรอบที่หนึ่งดูนะคะ มือพนมอย่างนี้นะคะหายใจเข้ายกสองแขนยืด หายใจออกพาตัวเองก้มลงมาจับข้อเท้าแล้วก้มหน้าลงค่ะ หายใจเข้าปล่อยมือวางนะชักเท้าขวาไปข้างหลังให้สุดเหยียดไปให้สุดเลยนะคะยกขึ้นมา แล้วยกสองแขนยืดขึ้น หายใจเข้าเอามือวางชักเท้าซ้ายอยู่ในท่าทุกเข่าแล้วก็พาไปเอ็ดเป็นท่าภูเขา หายใจเข้าแล้วทิ้งตัวลงคางแตะพื้นนะคะ กระชับสะโพกแล้วปล่อยเท้าลง หายใจเข้าพาตัวเองยืดเหยียดขึ้นมา หายใจออกพาตัวเองก้มกราบ หายใจเข้าตั้งเข่าขึ้นมา หายใจออกยกเท้าไปข้างหลัง หายใจเข้าชักเท้าขวามาวางกลางมือให้ให้อยู่แถวเดียวกับที่เราเล่น เล่นตอนแรกนะคะแล้วยกสองแขนขึ้นไป หายใจเข้าไปมือวางชักเท้าซ้ายมาวางชิดจริงๆแล้วสิบหกท่าก็คือท่านั่งยองนะคะจริงๆเราก็เราจะตัดท่านี้ออกก็ได้นะคะเพราะบางคนมีปัญหาเรื่องเข่าแล้วยกสองแขนขึ้น กางแขนเป็นเส้นตรงนะคะจับข้อเท้านิ้วโป้งจะอยู่หน้าเท้าหน้าหน้าเท้าเพียงนิ้วเดียวนิ้วเดียวนะคะแล้วก้มลง อุ้ย <laughs> กลัวยุงเมื่อตะกี้นี้ท่านี้ไม่เป็นไรนะคะแล้วก้ม แล้วปล่อยมือวางยกขึ้นมาค่ะ ยกขึ้นมา เอาท่าที่หนึ่งนะคะอาจจะมีเซเซไปนิดนึงกับการใส่แมสนะคะโอเคขอเปลี่ยนจากแมส เป็นเอ่อนี่ค่ะคือสิบหกท่าเราจะฝึกสามท่าได้เพื่อให้สมบูรณ์นะคะ เป็นครั้งที่สองค่ะขอใส่ ขอใส่หน้ากากแหมอยากเป็นดาราเนาะเขาใส่กันนะคะครั้งที่สองนะคะ หายใจเข้ายก ออกก้มลงมาจับ หายใจเข้าไปมือวางชักเท้าขวาไปข้างหลังนะคะแล้วยก ยกสองแขนยืดขึ้น หายใจเข้าไปมือวางชักเท้าซ้ายมานะคะออกยกยืด เข้าโน้มทิ้งตัวลงนะคะคางแตะเด้งสะโพก หายใจเข้ายืดขึ้นมาจนหน้าท้องตึงแล้วพาตัวเองลงไปก้มก้มเนี่ยเอาหน้าผากแตะพื้นนะคะนี่เราติดหน้ากากหายใจเข้าตั้ง แล้วยก ชักเท้าขวามาค่ะนะคะแล้วก็เหยียดตัวเองไป หายใจเข้านะคะวางชักเท้าซ้ายมาวางชิดย่อแล้วก็นั่งยองยืดเหยียดไปค่ะแล้วยกสองแขนขึ้น กางแขนเป็นเส้นตรง นิ้วโป้งจะอยู่ด้านหน้านิ้วเดียวนะคะ balance ตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วก้ม ปล่อยมือนะคะ แล้วค่อยๆยกยืดขึ้นมา นี่คือท่าไหว้พระอาทิตย์ที่ก็จะบอกว่าสมบูรณ์แบบในบทเรียนที่เราเรียนมานะคะ ก็มีทั้งหมด สิบหก ท่า เรา เราเล่นไปแล้วสองรอบนะคะ ทีนี้รอบสุดท้ายรอบที่สามนะคะ โดยที่ปราศจากหน้ากากปราศจากแมสนะคะ โอเคค่ะ จะได้ก้มแล้วก็ทำอะไรได้เต็มที่นะคะ มือสองข้างพนม หายใจเข้ายก หายใจออกก้มลงมาจับข้อเท้าค่ะ หายใจเข้าปล่อยมือวาง ชักเท้าขวาไปข้างหลังให้สุด นะคะ ท่านี้ก็ทำให้หน้าอกเรากระชับนะคะ ไหล่เราเปิดแล้วยกสองแขนยืดขึ้น หายใจเข้าปล่อยมือวางนะคะ ชักเท้าซ้าย แล้วยกพาตัวเองไปเป็นภูเขา แล้วก็โน้มตัวลงค่ะ ปล่อยคางแตะ ดึงสะโพกกระชับสะโพกขึ้นมา เหยียดเท้านะคะ แล้วยกขึ้นมาหน้าท้องตึงค่ะ แล้วลงมาค่ะ หายใจเข้านะคะ แล้วยกขึ้นมา ชักเท้าขวามาวางค่ะ แล้วก็ค่ะบริหารหัวไหล่นะคะ แล้วยกสองแขนไป ปล่อยมือวางนะคะ ชักเท้าซ้าย วางชิดนะคะ ธรรมดาปกติเราก็จะให้ผ่านท่านั่งนะคะ ถ้าใครนั่งได้ก็นั่งค่ะ ย่อ มือสองข้างรวบไปข้างหน้า บางคนที่มีความตึงอยู่ตรงด้วนช่วงด้านหลังสะโพกก็จะนั่งไม่ได้นะคะ แล้วยกขึ้นมามองตรง กางแขนค่ะ จับข้อเท้า แล้วก็ balance ตัวเองยกสะโพกขึ้นมาแล้วก้ม แล้วก็ปล่อยมือยืดขึ้นค่ะ ว้าว พอจิตออกนอกทันทีมีปัญหานะคะ โอเคค่ะ นี่คือท่าไหว้พระอาทิตย์ที่เรียนมา จริงๆแล้วท่าไหว้พระอาทิตย์ถ้าคนที่เข้าใจโยคะหรือเรียนโยคะหรือเล่นโยคะเป็นแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าท่าไหว้พระอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ แต่นี่คือแบบ ที่ครูแก้วเรียนมาแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ถามว่าจะเล่นกี่รอบอย่างที่บอกค่ะ สามรอบเป็นอย่างน้อย สามรอบ ห้ารอบ เจ็ดรอบ เก้ารอบ สิบสองรอบ สิบเจ็ดรอบ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดรอบค่ะ แล้วถ้าจะให้ดีนะคะ cover ไปเลยคือ ห้าสิบสี่ ครั้งค่ะ ห้าสิบสี่ ครั้งเนี่ย ร้อยแปด แปดร้อยแปด ร้อยห้าสิบสี่ ครั้งสองรอบเหมือนเราเดินขึ้นวิมานเลยนะคะ ถ้าอยากจะรู้ความรู้สึกตรงนั้นจริงๆ วันหน้าไปด้วยกันค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ